สามารถซื้อบ้านซื้อรถที่ออสเตรเลียได้นะคะ ก่อนที่เมย์จะเฉลยเพื่อนๆลองคิดซิว่าอาชีพนี้คืออาชีพอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเพื่อนบอกว่าเขาได้ทิปสูงสุดนะคะ300 ดอลนะคะเขามีโอกาสได้ไปเจอคนรวยคนดังเซเลบดังๆ แล้วก็ไปเจอคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องของ Mary Infinity Channel ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ได้ค่าตอบแทนสูงมากค่ะทุกคน และก็ยังมีโอกาสได้เจอเซเลบคนดังบ่อยๆด้วยนะคะ อาชีพนี้จริงๆที่ไทยมีนะคะ แต่ว่าเมย์ไม่รู้ว่าที่ออสอ่ะอาชีพนี้จะได้ค่าตอบแทนสูงขนาดนี้นะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เมย์ได้ไป hang out กับเพื่อนเนาะ แล้วก็เพื่อนของเพื่อนก็มาด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนของเพื่อนก็แชร์ให้ฟังว่าอาชีพนี้ได้เงินสูงมาก เพื่อนของเพื่อนนี่แหละที่ทำอาชีพนี้ แล้วก็อาชีพนี้แหละที่ช่วยให้เพื่อนของเพื่อนนะคะ สามารถซื้อบ้านซื้อรถที่ออสเตรเลียได้นะคะ ก่อนที่เมย์จะเฉลยเพื่อนๆลองคิดซิว่าอาชีพนี้คืออาชีพอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเมย์ขอเฉลยเลยดีกว่านะคะ อาชีพนี้นะคะก็คืออาชีพส่งดอกไม้ค่ะทุกคน ซึ่งเพื่อนของเพื่อนนะคะ ก็ประกอบอาชีพนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาไปส่งดอกไม้แต่ละครั้งนะคะ แต่ละรอบอ่ะเขาจะได้ค่าตอบแทนสูงนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่างานนี้หาได้ยังไงใช่ไหมคะเมย์ก็ถามเพื่อนของเพื่อนเมย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เพื่อนของเพื่อนเมย์ก็ตอบว่าตอนแรกนะคะเขาก็ไปทำงานจากดอกไม้ก่อนนะคะเขาก็เลยรู้มาว่าจริงๆอ่ะคนส่งดอกไม้อ่ะได้เงินสูงมากนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าไปส่งดอกไม้ให้พวกเซเลบพวกคนดังหรือว่าพวกคนรวยเงี้ยก็จะได้ทิปกลับมาด้วยนะคะ ซึ่งทิปแต่ละครั้งนะคะก็คือ100 up นะคะทุกคนมันอาจจะขึ้นอยู่กับ area ด้วยเนาะแต่ว่าเพื่อนคนนี้เขาอะทำงานแถวคนรวยอยู่ไง ซึ่งเวลาเขาไปส่งดอกไม้แต่ละครั้งนะคะเขาก็จะได้ค่าส่งด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็จะได้ทิปด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากทำงานนี้เนาะเพื่อนก็บอกว่าจริงๆอ่ะสามารถเข้าไปถามร้านขายดอกไม้ต่างๆ ได้เลยนะคะ ว่าเขามีคนส่งดอกไม้หรือยังมี contact หรือยังก็เหมือนเราก็ไปแบบว่าให้ contact ให้หลาย ๆ ร้านเลยเนาะเมื่อไหร่ที่เขาต้องการเราเขาก็จะเรียกเรานะคะ ซึ่งที่ออสเตรเลียนะคะ อย่างที่เพื่อนบอกว่าวันหนึ่งเขาอ่ะมีออเดอร์ที่จะไปส่งให้ลูกค้าอย่างต่ำๆเลยอ่ะก็คือ 20 up ซึ่งแต่ละครั้งที่ไปส่งเขาก็จะได้เงินตามระยะทางเนาะก็เหมือนกับแบบว่าขับรถ Uber เนี่ยแหละค่ะทุกคนเมย์ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันนะคะว่าจริงๆอ่ะทำงานส่งดอกไม้คือได้เงินเยอะที่ออสเตรเลียนะคะ จะมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเหมือนเขาจะชอบออเดอร์ดอกไม้ให้กันและกันเนาะเขาอ่ะจะออเดอร์ร้านแล้วก็ร้านก็เรียกคนส่งดอกไม้มา แล้วก็คนส่งดอกไม้ก็ไปส่งให้อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนของเพื่อนคนนี้นะคะ ก็บอกว่าเขาเจอเซเลบดังๆเยอะมากนะคะ แต่ว่าเขาบอกชื่อมาแล้วเมย์ก็จำไม่หมดและร้านดอกไม้ที่เขารับส่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านดังๆ ใหญ่ๆ เขาก็เลยได้ค่าตอบแทนสูงนะคะ เพื่อนบอกว่าเขาได้ทิปสูงสุดนะคะ300 ดอลนะคะ ครั้งนั้นที่เขาได้ทิป300 ดอลนะคะ ครั้งนั้นน่ะเขาไปส่งดอกไม้ที่เพนท์เฮาส์นะคะ ที่เป็นตึก สูงๆในเมืองซิดนีย์ข้างล่างอ่ะมันจะเป็นออฟฟิศหมดเลยแล้วก็มันก็จะเป็นเพนท์เฮาส์แบบว่า 3 ชั้นข้างบนนะคะเพื่อนของเพื่อนเล่าว่าเพนท์เฮาส์อันนั้นก็คือสวยมากใหญ่มากนะคะใหญ่กว่าบ้านอีกทุกคนแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของเพนท์เฮาส์นั้นนะคะก็คือคนที่สร้างบริษัทเก็บขยะที่ออสเตรเลียนั่นเองนะคะเพื่อนของเพื่อนเล่าให้ฟังว่าถึงเขาจะสร้างบริษัทเก็บขยะว่าบริษัทเก็บขยะเนี่ยทำเงินให้เขาได้เป็นพันล้านเลยโอ้โหก็คือเขามีโอกาสได้ไปเจอคนรวยคนดังเซเลบดังๆแล้วก็ไปเจอคนที่ประสบความสำเร็จมากมายแล้วก็เพื่อนยังบอกอีกนะคะว่างานเนี้ยไม่ต้องกลัวนะว่าวันหนึ่งอ่ะจะไม่มีดอกไม้ให้ส่งมันมีให้ส่งทุกวันเลยนะคะเพราะว่าคนออสเตรเลียนะคะด้วยวัฒนธรรมของเขาเนาะเขาชอบสั่งดอกไม้นะคะเนื่องด้วยทุกโอกาสวันครบรอบขอโทษนะคะวันงานศพหรือว่างานแต่งงานทุกอย่างนะคะส่วนใหญ่เขาจะสั่งดอกไม้ให้หมดเลยนะคะซึ่งงานนี้นะคะก็สร้างรายได้ให้กับเพื่อนของเพื่อนคนนี้เยอะมากนะคะจนเขาสามารถซื้อบ้านซื้อรถที่ซิดนีย์ได้ค่ะทุกคนบ้านที่เขาซื้อนะคะไม่ได้เป็นบ้านแถวนอกเมืองนะคะเป็นแถวแบบว่าบ้านสำหรับคนมีตังค์ด้วยนะทุกคนเมย์เคยถามอยู่นะคะว่าบ้านของเขาอะราคาประมาณเท่าไหร่นะคะเขาก็บอกว่าแต่ก่อนอะเขาซื้อตกอยู่ประมาณ1.4 ล้าน 4.5 ล้านนะคะแต่ว่าเขาซื้อเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วแล้วเนาะตอนนี้นะคะบ้านของเขานะคะมีมูลค่ามากกว่า3 ล้านค่ะทุกคนคิดเป็นเงินไทยเนาะ1ดอลนะคะเท่ากับเงินไทยประมาณ23 บาทนะทุกคนก็ลองเอา3 ล้านคูณ23เข้าไปค่ะโอ้โหเยอะมากทุกคนเนาะที่ออสเตรเลียทำงานไหนมันก็ได้เงินเยอะอยู่แล้วแหละแต่ว่างานนี้ก็คือถือว่าได้เงินตอบแทนเยอะแล้วก็ได้ทิปเยอะด้วยนะคะเท่าที่เพื่อนของเพื่อนเล่าให้เมย์ฟังเมย์ก็จำได้เท่านี้เนาะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่สงสัยมีคำถามอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้เมย์ด้วยนะคะอาชีพส่งดอกไม้เมย์อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์โดยตรงแล้วก็เมย์อาจจะแบบมีความรู้ไม่ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแต่เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเมย์ไปถามเพื่อนให้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย